เมฆ มาทำอะไรกันลูก
ถอดเครื่องลงครับ
ถอดเครื่องลงทำไม
ลูกติด
ลูกติด
แรงเกิน เอามาเบอร์สองมา
ถอดเครื่องทำไมทำไมไม่คว้านไม่อะไร
เปลี่ยนเครื่องเลย
เปลี่ยนเครื่องเลย
ครับ ต้องขี่หรอกเครื่องเนี้ย
ทำไม
ไม่อยากขี่สองจังหวะแล้ว
เอา
อยากขี่สี่จังหวะ
เอ็งจะเปลี่ยนเครื่องนี่เจ้ากุย
ครับ
ตกลงเอ็งจะเปลี่ยนเครื่อง
ครับ ไม่หลอกหรอก รอบนี้ทำจริง
โอ้อันนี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 ้ตอนที่ลูกพี่ใส่ให้คาบูเดต
ครับ
อันนี้อะไร
ไหนแดด
เอ็นโปร
แดดแดด
อ้าวแล้วทำไมตัว
มันเป็นเปลี่ยนเอา
อ๋อ
เวลาขันมันขันง่าย
อ๋อ อันนี้จะเปลี่ยนเครื่องจริงนะ
จริงแหละ หลอกทำไม
ไอ้ยะ เอ็งซื้อของใครลูก
พวกสารนะเนี่ย
โคกสะอาด
ซื้อมาไว้ใส่เลย
ซื้อมาหรือยัง
ยัง
กี่บาท
ไปเอาพันห้า
พันห้า
ครับ
ไอไออะไรนะเวฟร้อยยี่สิบห้านี่
ครับ
ตัดติดไหมล่ะ
ไม่ติด เอามาทำนิดๆหน่อยๆก็ได้แล้ว
อย่า มันจะใช่ไหมลูกพี่ว่า
ใช่
อันนี้นอกแต่เมื่อไหร่นี่ไอ้เมฆเองตัดให้ลุงดูสิลูก
มันลูกติดมันแข็งโป๊กเลย
ไม่ได้ไม่รู้
ไอ้ไอ้ที่ลูกติดนี่เองตั้งใจให้มันติดหรือว่าอะไรวะ
ตั้งใจครับ
ฮะ
ตั้งใจครับ
ว่าแล้ว
อยากให้มันพังตั้งนานแล้ว
โอ้
รอแต่มันพังแล้วก็รอเปลี่ยน
เอออะว่าไงว่าตามกันไป ถ้าอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนไป ไอ้โป้นไปไหนนี่
อยู่บ้าน
อยู่กับบ้าน
ไอ้เมฆไปหาถุงมันติดน็อตไปเลย
อยากได้เครื่องใหม่ปะนั้นเลยนะ
ครับ
โอ้หนอ
รถมันจะแรงมันก็ธรรมดา ต้องทำมันหน่อย
โอ้ อยากได้เครื่องใหม่ ถึงขนาดต้องทำให้รถพังปะนั้นเลยนะ อ่าว่ากันไป เดี๋ยวจะรอดูผลงาน เมฆ เอ็งไม่เรียนแล้วใช่ไหม
ไปเลยไปวันจันทร์
เออไปวันจันทร์นะลูกเด้อ
ครับก็ไปตัดผมมาเลย
เออ เอ็งไปเรียนสิวะ ไม่ไปไม่ได้เว้ยต้องไปเรียนลูก
แล้ววุฒิปหกก่อน
เออไปเอาวุธป หก ยังไงก็ให้มันได้ป หกก่อน
ไม่มาจับทอย
โอ้ยเดี๋ยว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 เจ้ากุ๊ยไอ้ไปเอาไอ้ไอ้ไอ้อันหนึ่งไม้หนู
เออไม่ต้องแล้ว
อ๋อเหรอ โอ้ เอา ว่าไงว่าตามกันเอาเอา เอาเออเอา อยากได้เครื่องใหม่ จนไม่ใส่สองทีไอ้เครื่องพังเอาว่าไงว่าตามกัน อ่ะ เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ดูห่างๆแบบห่วงๆเอา แล้วแต่เด้อ
หืม
เออก็ดูห่างๆแบบห่วงๆนั่นแหละแล้วแต่เด้อ โอ้มันคล่องนะครับนี่มันคล่องมันคล่องพาติโท เออเอาเออเอาเออ ไอ้เจ้าเมฆเองถอดสเตอร์มา เออสเตอร์หน้าน่ะ เออ
พอได้
ไปหาบอกไปหาอะไรมาเขา
อ่า
น้ำมันยังยังเหลืออย่างเยอะเนอะ
เองให้ลุงวะเองให้ลูกพี่วะ
สองปีเลย
อ๋อ
ต้องเอาอะไรถอดนะดูสิ
กิบกิบลูกกิบกิบ
ไอ
เอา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 ครีมมาก็ได้ถอดอันนี้ออกลูกถอดถอดสเตอร์ออกเอ้ยถอดโซ่ออก เออ โอ้ อ่ะว่ากันไป
โอ้ยืมมาหากู ไปแป๊บเดียวเอง มึงยืมมาก่อนเถอะนะ จะเรื่องเยอะ ก้าวขายพวง
อันนี้ไม่ต้องถอดเอาแต่นี้ลูก อันนี้ออกออกได้เครื่องลงได้เลย
นี่ ต้องเอาอันนี้ออก
ไม่ต้อง
ไหนอันนี้เอาออกไปนะติดโซ่
เอาออกได้เอาออกได้ปลดโซ่ก่อน เออ อันไม่ต้องเอาออกปลดอันนี้โซ่ก่อนลูก
รถโซ่
เออนี่นี่ปลดตรงนี้ ในนะนี่นี่ปลดตรงนี้เออดึงออกเอาเลย
อ๋อ เมฆเอาครีมสีแดงมาพอ
เออเออ ว่าแล้วก็เละหมดเหมือนคันก่อน
นั่นแหละ
ใช่หนู
ใช่
จะเละหรือจะแรงนี่
เอาไว้มันก็เละอ่ะ
เออเอาว่าไงว่าตามกัน
แต่เลยต้อง รีบเปลี่ยนเครื่องใหม่ไม่งั้นหนักกว่านี้
เออเอา เออ
นั่นแหละถ้าไม่เปลี่ยนจอดเน่า
เออ เอาเจ้าเมฆดึงเครื่องเลย ถอดปลั๊กมาเทียนได้ลูก เออ เอาดึงเครื่องออกเลย
เมฆมาจากเครื่อง
เออ
ห้าไปยืนห้า อย่าไปเด้อ
เออ
นี่ นะ
เออ
อ่ะ
ลงเลย
หมดยัง
มันมันมีน็อตสามตัวดิเอ็งเอ็งเอาอย่างลูก
นั่นแหละ ทั้งสามอ่ะ
เออเอาดึงเอาเลยทีนี้ ดึงเลยเหยียบเลยไม่เป็นไรลูกเออนั่นแหละเออเออ
เอายก
ไอ้คนเนี่ย
เมฆระวังมือลูกระวังมือ เออ
วางก่อน
ได้ยัง
ครับ
เออเอา
เอาเก็บชุดไฟไว้
เออ เอาว่าไงว่าตามกัน อืม อันนี้จะเอาไปบ้านหรือยังไง
เอาไปบ้าน
เออ
ขอตาบัวก่อน
ไม่เป็นไรให้มันอยู่ทั้งดุนงี้แหละลูก เออ
อยากดูข้างหน้านี่ไหม
ไม่อยากดูหรอกถ้ามันนอกก็ให้มันนอกไป
ขอเอา
ไม่เล่นไม่เติมสองทีผสมสองทีจะอยู่ได้เลย เมฆเก็บเครื่องมือให้น้าหน่อยลูก ไปเจ้ากุยเก็บเครื่องมือให้ลูกพี่ขึ้น
ไอ้ถอดคาบูไว้ก่อนเผื่อได้เอาเครื่องไปแลกอื่นเผื่อต้องการ
ตาบัวไว้
คือต้องการเครื่อง อาร์ ซี นี้นะ
ครับเลยต้องการ
ให้เราไปแลกนี่
ครับ แลกเอาเพิ่มเงินนิดเดียวเนาะ
เงินอะไร
เงินเนี่ย
ฮะ
เงินอ่ะเพิ่มเงินเอาเครื่องอ่ะ มันจะได้ลดลงมาหน่อย
อ๋อ เอออะว่าไงว่าตามกัน แกะนี่เลยลูกแกะนี่เลยแกะนี่เลยเออไม่เออแค่นั้นแหละจบ
อืม เพราะมันขาดอยู่แล้ว
เออไม่ต้องไปเสียเวลา
อ่ะ ถอดออกไป
อะไรมันก็
เสียดายน็อต
อืออือ
หายาก มันขาดจนหมดแล้วเนาะจนแทบจะไม่อยากขี่แล้วนะ ตามจริงจะขายทั้งคัน ไปซื้อใหม่
อ้าว
เฮ้ยคาบูน้ำมันโคตรเยอะเลย
ขายดีกว่า
ขายทำไม
น้ำมันโคตรเยอะเลย
นะ ไม่ขายแล้ว คิดดีกว่าทำเครื่องทำอะไรใหม่ดีกว่า หน่อย
บอยเรซิ่ง ไปไหนมา
ว่าจะร้องไปหาตำรวจตำรวจไล่
ฮะ เออตั้งด่านว่ะตั้งด่านชิบหายเลยว่ะตำรวจ เออเอา เจ้าเมฆ คิดถูกหรือคิดผิดนี่คิดถูกใช่ไหม
เอา ครับ
คิดถูกแล้วใช่ไหม
ครับคิดผิดถ้าถ้าเอาไปทำหมดเยอะ
เออเอา เออเอาแล้วแต่ คิดถูกก็คิดถูกเออเอา
หาถุงเก็บน็อตไว้
เก็บเครื่องมือให้ลุงคืนไอ้หนู เอาไปไหนนั่นน่ะ เออแล้วรถคันนี้ลูก เออเออมายันกันมา โอ้ ปอนมานี่สัมภาษณ์หน่อยลูกพี่สัมภาษณ์ปอนหน่อย
ครับ
มันคิดผิดหรือคิดถูก
ไม่รู้
เออ
ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เออโอ้มันไม่ใช่เลยเด้อ ดูว่ามันขี่จนให้รถพังไปเลยมันไม่ผสมสองทีอ่ะเจ้ากุยอ่ะ นอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ ไปไหนจะไปเตะบอล ไปแยกย้ายกัน งั้นคันนี้ให้มันอยู่ตรงนี้เลยเด้อ ไม่ลูกพี่จะปิดร้านจะไป เอามอไซค์ลูกค้าอยู่ตลาดสด เลขเองโรพี่กุยเด้อเออเอาโอเคลูก ไปเดี๋ยวเจอกันอีกจะไปไหน
ไป ไอสนามหมู่สาม
เออเออไปไปไปเดี๋ยวเจอกัน เลขเองโรพี่กุยเด้องานเด้อเออลุงจะไป เอารถลูกค้าหน่อยลูก ฮะไปว่ากัน